นี่ นี่ใช่ไหม เป็นอย่างนี้ บวกกับ 5 1ทำไม5เป็นอย่างนี้
นิ้วลบเลยก็ได้
ช่างมัน ช่างมัน ดูคงจะดู เขา แล้ว นี่เราต้องทำส่วนตรงนี้ก่อนให้ตรง5คูณอะไร ได้20ทุกคนต้องยกคำนี้มาตอบแล้วล่ะก็4ไง นี่ใช่ไหมก็ใส่ไปเลย20แล้วมึงตอบเท่าไหร่ ก็ ตอบ4ใช่ไหมนี่มันเป็น4 5เท่ากับ5อะไรได้20ก็คือ4ถ้างั้น ตัวนี้ลงมาก่อน มันอะ5คูณ4เท่ากับ20ใช่ไหมอ่ะข้างบนนี่เป็นเลข1แต่มาคูณ4เหมือนกันเลย นี่มันก็จะเท่ากับ4ก็บวก โอเคหยุด